อย่าลืมว่าเป็นไตรลักษณ์
อืม ทำไมไม่ขอ
นะแม้แต่สภาวะต่าง ๆ ก็เป็นแค่อารมณ์ ที่ผ่านมาผ่านไปอยู่อย่างเงี้ยนั่นแหละขันเห็นอนิจจังเห็นแบบนั้นนะนะแต่เอาเช็ด
ซูมได้ อุ๊ยอุ๊ยแม่แม่แม่นิดหน่อยก็เอา
อืมนิดหน่อยก็เอา
กูว่าเดี๋ยวมึงก็เอาไปดม
ถ้าหลวงตาจะไป
โอ้ยจังไรมาก
ไม่พรุ่งนี้หลวงตาไม่ไปไหนจะได้คุยกันพรุ่งนี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปกุฏิเนาะเดี๋ยววันนี้ไปธุระก่อน
หลวงตาเจ้าคะ
โอ้โห
กำลังใจ
เอา ครับ
เอายายบ่ต้องเอาไปซักเด้อหันขึ้นหิ้งเลย
ได้ละ
ครับ
เออ ไม่ต้องเอาไปซักขึ้นหิ้งเลย
หลวงตาเช็ดให้หนังกำพร้าดูไปเลยนะจ๊ะ
โอ้โห
โอ้ยตาย
เอาเอา
เอาอันนี้เอาให้หนังกำพร้าหลุดเลยนะหลวงตา
โอ้โห
โอ้
มันเอาจนได้อะ
ห้าวันนี้ต้องเอาจากหลวงตากลับไปบ้านให้ได้
มีวิธี
เดี๋ยวไปนอนกุฏิหลวงตาผู้หญิงนอนที่นั่น
หลวงตาค่ะหนูเห็นเลขขึ้นตีนหลวงตาเลย
อีกแล้วมึง
หาหวยอีกแล้ว
ไม่เป๋อยู่เรื่อยอีบ้าเลยฮะเอาอียาอีบ้า